โบสถ์ก็อย่างเงี้ยแล้วมีพระประธานเนี่ยพระอาจารย์เจ้าอาวาสนั่งตอนนี้ผมก็นั่งใกล้ๆท่านแต่ที่ผมนั่งเนี่ยตรงนี้ก็เป็นธรรมาสน์ ธรรมาสน์ว่างๆเนี่ย โอ้โห หมอคงได้กลิ่นศพแล้วนะมันเหม็นน่าดูนะสาบสางเนี่ยนะเหม็นมากเลยหลายคนที่นั่งใกล้ๆจะได้กลิ่นมากเลยตรงธรรมาสน์เนี่ยนะแล้วผมนั่งติดธรรมาสน์ ผมก็ไม่มีใครบ่นอะไรเลยนะพอสวดเสร็จก็อุทิศบุญกุศลกลิ่นหายเป็นปลิดทิ้งเลย พอวันรุ่งขึ้นกลางคืนจะมาสวดมนต์เย็นอีกผมก็เดินอ้อมไปข้างๆโบสถ์ไปที่ศาลเจ้าที่ ผมบอกหลวงพ่อคือพระที่ถูกยิงตายเป็นสัมภเวสีนะ เป็นผีพระอยู่ในรูปพระ คืนนี้ไม่ต้องขึ้นเหม็นแล้วกัน เดี๋ยวสวดมนต์เสร็จจะอุทิศบุญกุศลมาให้ไม่ขึ้นครับ นี่แหละครับคือประโยชน์ที่เรามีความรู้ตรงนี้ แต่พวกข้าราชการก็กลัวกัน แล้วยังมีตัวอีกตัวก็เป็นผู้หญิง ที่วัดนะ ไอ้นั่นมาเห็นจ่าๆเลยกระตาเลย ข้าราชการก็เห็นโผล่หน้าต่างมา แต่ผมมองเท่าไหร่ก็มองไม่เห็นแต่ผมก็อ้อมไปดูข้างนอกอ๋อหมามันเห่าอยู่ลูกหมาตัวเล็กมันเห่าอยู่ตรงศาลเจ้าที่นะแต่นี่เป็นผู้หญิง ผมก็ไปถามชาวบ้านบอกรู้จักไอ้เจ้าของ ศาลตรงนี้เขาบอกรู้จักเป็นตายเป็นผู้หญิงอายุไม่เท่าไหร่เป็นเอดตาย ผมบอกว่า คุณรู้จักกันไหมเขาบอกที่บ้านเขามีรูปมาโปสการ์ด ผมก็ไปเอารูปมานะให้เขาไปเอามาเขาขี่รถเครื่องไปเอาจากบ้านมาพอผมมาผมก็ไม่บอกกับคนที่เขาชี้ผมดูนะเขาเห็นนะ นี่คุณลองดูไอ้รูปตัวนี้ที่คุณเคยเห็นที่ไหนนะเขาว่าอาจารย์มันโผล่หน้าต่างเมื่อกี้ นั่นแหละพวกข้าราชการเลยกลัวแต่จริงๆถ้าเรารู้จริงๆแล้วไม่กลัวหรอกเห็นไหม นี่ไอ้สื่ออย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็ สามารถจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้เรียบร้อยเอาละนั่นก็คือจะบอกว่าการตายเนี่ยนะ เมื่อเผาเผลแล้วแต่ไอ้ การตายมันมีตายแล้วไปเกิดใหม่ทันทีเลยมีครับอย่างที่เล่าให้ฟังที่เมื่อวันสองวันไปศพแล้วก็ไปเป็นเทวดานะ แต่ตายบางรายเนี่ยเขาเรียกว่าสัตว์รอเกิด ถ้าตายตามปกตินะครบอายุขัยปั๊บเนี่ย มันตายแล้วจะไปเกิดเป็นเทวดาเป็นเปรตเป็นเดรัจฉานหรือเป็นมนุษย์ก็สุดแท้แต่มันจะเปลี่ยนรูปทันทีเวลาเปลี่ยนรูปเราจะจำเขาไม่ได้ จำไม่ได้ครับ มันเหมือนไอ้ลิเกแต่งชุดใหม่ออกมาเราจำก็ไม่ได้ แต่เปลี่ยนเป็นเทวดาก็จำก็ไม่ได้ละ ซึ่งการไปเปลี่ยนรูปเนี่ยเป็นเทวดาเนี่ยผมยกตัวอย่างของจริงก็แล้วกัน มีพระที่ผมสนิทรู้จักกับท่านเนี่ย ท่านก็เล่าให้ผมฟังว่ามีวันนึงกำลังนั่งกรรมฐานอยู่ไอ้กายในของท่านก็หลุดไปสวรรค์ชั้นยามา ชั้นยามาในชั้นที่ 3ใช่ไหม จาตุมหาราชิกาดาวดึงส์แล้วก็ยามาแล้วก็ดุสิตชั้นที่สาม ขึ้นไปก็ไปเห็นนางฟ้าเข้ามากราบท่าน ท่านเป็นพระนะเดี๋ยวนี้ยังเป็นพระเดี๋ยวนี้ยังเป็นพระอยู่ นางฟ้าเธอเป็นใครเธอมากราบอาตมาอ้าวท่านจำอีฉันไม่ได้เลยเจ้าค่ะ เสร็จแล้วก็บอกชื่อมาอ๋อนึกถึงเลยอุ้ยแก่ๆที่เคยมานอนวัดอยู่ที่วัดแล้วเป็นโยมอุปถากแล้วก็เดี๋ยวนี้ยังสร้างศาลาไอ้สร้างเจดีย์ไว้ที่วัดแล้วก็เขียนชื่อติดไว้ที่วัด เมื่อไปเกิดเป็นนางฟ้าพระจำไม่ได้ แต่นางฟ้าจำพระได้เพราะพระยังอยู่เครื่องแบบเดิม เห็นไหมสัญญาเก่ามันยังอยู่ เนี่ยต่างๆเราเนี่ยคือตายแล้วไปเกิดทันทีหรือตายแล้วยังไม่ไปเกิดก็เรียกว่าสัตว์รอเกิด อย่างเรียกว่าสัมภเวสีเนี่ย ไอ้รถชนข้างถนนเนี่ยเยอะเลย เห็นหน้าไหนก็หน้านั้นนะใส่เสื้อแดงก็เสื้อแดงอยู่ตรงนั้นเสื้อลายก็ลายอยู่ตรงนั้นหน้าก็หน้าเดิมไอ้พวกนี้สัตว์รอเกิด เนี่ยเพราะฉะนั้นการตายก็มีตายแล้วไปเกิดหรือไปรอเกิดเข้าใจนะรอเกิดเนี่ยเขาเรียกว่าสัมภเวสี แต่รูปเหมือนเดิมเลยนะจำได้หมดเลยคนที่เคยรู้จักก็จำได้เลยพอไปเห็นจำได้ เหมือนในหน้าบ้านผมอ่ะมันเป็นคลองยมทานเดี๋ยวนี้เป็นวงแหวนแล้วนะที่เชียงใหม่อ่ะ มันมีรถยนต์คันหนึ่งนะ สองหนุ่มขับรถวิ่งมาลงมาในคลองตายไปหนึ่งคน และคนที่ตายเดี๋ยวนี้มันยังอยู่ตรงนั้นนะ อยู่ตรงสะพานนั่นเลย แม่ค้าออกมาซื้อกับข้าวซื้อผักตอนดึกๆเอาไปขายในหมู่บ้าน เห็นมายืนอยู่บนสะพานจำได้เลยเสื้อเนี่ยหน้าเนี้ยจำได้เลยเนี่ยเขาเรียกว่าสัมภเวสี นั้นการตายก็คือจิตมันหลุดออกไปแล้วมันไปหาร่างใหม่อยู่ทันทีหรือว่ามันไปรอ เข้าใจนะครับ ถ้าตายตามอายุไขมันไปได้ร่างใหม่ทันที แต่ถ้าตายก่อนอายุไขไปรอเกิด <laughs> ที่เขาเรียกสัมภเวสี ตอนนี้ พิสูจน์ได้อย่างไรว่าพวกนี้มีจริงนะหนึ่งอ่านหนังสือ อ้าวพระพุทธเจ้าห้ามเชื่อในกาลามสูตรไงอย่าเชื่อตำราใช่ไหม ไม่ให้เชื่อ ฟังผู้มีประสบการณ์มาบอกเล่า พระพุทธเจ้าก็ห้ามเชื่ออีกไอ้คนที่ตายแล้วฟื้นอ่ะ มีคนไข้ที่สวนดอกคนนึงนะ แกเข้าห้องในผ่าตัดนะพอหมอฉีดยาสลบปั๊บ แกออกมาข้างนอกไปดู คนนั้นหยิบไอ้ฟอเสร็จคนนี้หยิบมีดคนนั้นฉีดยาตรงนั้นตรงนี้จำได้หมดเลยครับ พอแกฟื้นขึ้นมาแกเล่าให้พวกนั้นฟังหมดเลย เพราะแกไม่ออกไปไหนแกออกไปดูข้างนอก <laughs> ว่าทำอะไรก็ไล่ของแก ไล่ที่จะเข้าไปอาศัยชั่วคราว ซึ่งในลักษณะเนี่ยผมมาได้ตอนที่ผมฝึกที่วัดมหาธาตุเมื่อ2518ขณะผมนั่งจิตมันหลุดออกไปข้างนอก ก็กลับมาเห็นตัวนี้ชัดเลยเลยไม่กลัวตายเลยทั้งนั้น เพราะไอ้ตัวจริงๆของเราคือตัวนั้นไอ้ตัวนี้มันชั่วคราว <laughs> แต่อาศัยอยู่ชั่วคราวเดี๋ยวก็ต้องทิ้งแล้ว นั่นแหละครับ นี่คือสัจธรรมของแท้แต่เข้าถึงได้ต้องปัญญาตัวที่สามนะครับ หนึ่งจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าการเวียนตายเวียนเกิดไม่จริงก็อ่านหนังสือ หรือฟังไอ้คนที่เขาตายแล้วฟื้นมาบอกเล่า หรือพิสูจน์เอง พิสูจน์เองก็ทำอย่างผมเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่เชื่อเนี่ย วิธีทำอย่างนี้ครับเงื่อนไขคือความถี่คลื่นจิตคงที่ ฝึกจิตให้มีสติ เมื่อจิตมีสติสมาธิเกิดฝึกให้สมาธิสูงสุดที่เขาเรียกว่าอัปปนาสมาธิสมาธิมีสามระดับคณิกะ อุปจาระและก็อัปปนาเข้าให้ถึงอัปปนา ผมเข้าถึงสูงสุด7 วันตอนที่ผมไปฝึก7 วันครับเข้าถึงสูงสุด พออัปปนาได้ปั๊บมันเกิดฌาน ฌานรูปฌานสี่อรูปอีกสี่เกิดเร็วมากเพราะจิตมันเร็ว ออกจากฌานปุ๊บหูทิพตาทิพมีจริงหมดเลย ที่ผมไปเห็นเทวดาผมไปเห็นไอ้ภพภูมิของตัวเอง ไปเห็นไอ้เด็กหนุ่มไปฆ่าเขามาหนีมาวัดนะมาฝึกจิตให้มันสงบไปเห็นน่ะเขาไปทำอะไรมาเขานั่งกราบผมตรงเนี้ยผมเป็นพระแต่นั้น นั่งกันไหม พอเขากราบผมเสร็จแล้วก็อ้าปากจะพูด ผมก็ยกมืออย่างข้างฝานะอาตมารู้หมดแล้วไม่ต้องพูด รู้เขาไปทำอะไรมารู้หมดเลย ไอ้ความรู้ตัวเนี้ยมันเป็นเรื่องของไอ้คลื่นจิตที่มันจูนไปเจอกับเขา เช่นเดียวกันนะเมื่อผมออกมาจากวัดมาแล้วเนี่ยนอกจากไปรู้เด็กคนนั้นฆ่าคนตายแล้วนะ ก็ไปรู้เรื่องของด็อกเตอร์คนหนึ่งเพื่อนร่วมงานเนี่ยแกกำลังนั่งเขียนหนังสือแต่คลื่นจิตผมว่าผมเดินผ่านมาไอ้คลื่นจิตของเราของเขามันอันเดียวกันมันจูนได้เลยไปรู้เรื่องของเขาหมด ผมก็บอกว่านี่คุณเรียนจบจนถึงด็อกเตอร์แล้วนะเนี่ยคุณยังแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้เลยนะเนี่ย ปัญหาอะไรฮะ เอาก็ปัญหาเพื่อนบ้านของคุณไง เพื่อนบ้านมีอะไรนะอ้าวก็ที่มันลากกะละมังไง คือเขาอยู่กับข้างบ้านบ้านจัดสรรนะข้างบ้านเป็นคนจีนแกขยันนะตีสี่ก็ตื่นมาลากกะละมังอลูมิเนียมซักผ้าโครงเกรงโครงเกรงไอ้นี่ด็อกเตอร์นี่เขาหูไปแบกเสียงกะละมังเลยนอนไม่หลับจะเป็นโรคประสาท ผมไม่รู้เรื่องเขาหมดเลยนะเขาเลยยอมรับผม แล้วผมถามทดลองภูมิปัญญาด็อกเตอร์ จากเยอรมันผมถามบอกว่าแล้วคุณจะคิดแก้ปัญหาตัวนี้ยังไงหนูคิดว่าหนูจะไปซื้อกะละมังพลาสติกมาเปลี่ยนกะละมังอลูมิเนียมครับ คุณมีสิทธิ์อะไร ผมถามว่าคุณมีสิทธิ์อะไรที่ไปเปลี่ยนกะละมังครับ เนี่ยใช้ไอคิวแก้ปัญหา ผมว่าเอางี้สิคุณเอาอย่างผมเนี่ยฝึก มันเหมือนเสียงอะไรแล้วก็คุณไม่เอาจิตไปรับตกเป็นทาสมันก็ดับไปตามธรรมชาติมัน เหมือนกับไอ้ที่เชียงใหม่พอหน้าร้อนไอ้เสียงจักจั่นมันร้องแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะถ้าเอาหูไปรับมันนอนไม่หลับทั้งคืนนะแต่ถ้าเราไม่ไปรับมันธรรมชาติแล้วก็ปล่อยวางซะมันก็จบเราก็นอนหลับสบาย เนี่ยในสุดก็ทำได้นะเดี๋ยวนี้ก็ happy แล้วเห็นไหมครับเนี่ยมันใช้ไม่เหมือนกันวิธีแก้อีกคนหนึ่งใช้ IQ แก้ปัญหามันจะไปเปลี่ยนเป็นกระมังพลาสติกแต่อีกคนหนึ่งใช้ปัญญาตัวที่สามแก้ปัญหา เอ้ามาอยู่ที่เราฟังไม่เป็นอ่ะ <laughs> มันเรื่องของเขาอ่ะเราก็ปล่อยเขาไปดิใช่ไหม เนี่ยถ้าเราฝึกได้จนขนาดนี้แต่สติต้องกล้านะแล้วก็ปัญญาตัวที่สามมันเกิด คนก็ด่าเราเราก็ฟังเดี๋ยวมันเหนื่อยเองมันหยุดเอง <laughs> ไอ้คนฟังมันเหนื่อยน้อยกว่ามันใช้พลังงานน้อยกว่าจริงไหมครับ อ้าวโอ้หยุดจริงๆอ่ะ